สวัสดีครับ วันนี้ผมมาเที่ยวที่จังหวัดระยองครับ พาเพื่อนๆมาชม ร้านกาแฟ ร้านอาหาร ชื่อว่า Bamboo Cafe ครับ อยู่แถว เมืองระยองครับ Bamboo Cafe ก็มีกาแฟ มีอาหาร สเต็กก็มี เป็นร้านแบบสบายๆครับบรรยากาศในสวน แต่เป็นสวนไผ่ เต็มไปด้วยกอไผ่ครับที่นี่ แล้วก็มีสระน้ำตรงกลาง ส่วนใหญ่จะมาเป็นครอบครัวครับ
อ๋อ ก็เลยไม่ได้คิดทำนะ
ถ้าไม่ได้คิดทำ
ตอนแรกทำกาแฟเฉย เปล่ามาได้กาแฟแล้วไม่ทำหรอกดีมันรกแล้วมันเข้ามามันสะเข้ามาในที่เยอะได้เยอะอยู่ ก็ทำกันพี่ๆน้องๆกันสามสี่คนนี่นั่น ผู้ช่วยกัน
นี่เป็นบรรยากาศทั่วๆ ไป ด้านข้างก็จะมีสระน้ำเนี่ยครับ
ม่วงหวดเองเอาสีม่วงหวดสีชมพู
กับมีมุมพักผ่อน เป็นซุ้มๆนะครับ ซุ้มๆนะครับ แล้วก็มี สระ สวนไผ่สวนไผ่
ครับธรรมชาติ
อันนี้ไผ่อะไรครับอันนี้ไผ่หวานเหรอ
ไผ่หวาน
กินหน่อสดเหรอ
กินหน่อสดหน่อต้มเอาไปต้มเอาไปแกงเปอะแกงเลี้ยง
อ๋อ
อืม
ตรงนี้เมื่อก่อนเป็นเป็นสวนไผ่เหรอครับ
สวนไผ่สวนไผ่
กี่ไร่ครับเนื้อที่ตรงนี้
ก็ร่วมยี่สิบไร่
อ๋อ
ทั้งหมดเนี่ย
ยี่สิบไร่
อืม มันยี่สิบกว่าอะไรที่ก็แบ่งขายไปก่อนหน้านั้นแหละลุงลุงก็แบ่งไป
อืม
ตอนนั้นไร่เจ็ดหมื่นเองขายไปอ่ะ
โอ้จากเจ็ดหมื่นนะเป็นเก้าล้านแล้ว
เก้าล้านอ่ะ อ่าตอนนี้
ไร่หนึ่งนะโอ
ตอนนี้ไร่เก้าล้านอ่ะ
้ หลัง จะเห็นเป็น กอไผ่
ถ้าลอยนางลอยนวลมาแล้วมันก็ได้นะ เออมันเถอะดูดิจืดมา
กลางอิสรภาพ
ความไปอิสรภาพบินได้
ห้ามยกสาม
ตลกเลยคือเราไปอ่านประโยคนึงมาเขาบอกว่า คือมันเป็นประโยชน์หลอกลวงไงแบบ มีเด็กชายคนหนึ่งกำลังกินฟุตบอลอยู่ที่สนามหญ้า แม่งเราอยู่สองคน
แล้วก็ด้านหลังผม เป็นเด็กน้อย
นี่ทุกคนไว้ใจสีดำ ตอนนี้ทุกคนไว้ใจเราได้แล้ว เพราะว่าเราอ่ะทำ quest ต่อหน้ามันเลย จะเอาอะไรดีเธอระหว่างไข่ดาวกับไอ้กล้วยได้
ตามผมมากินกาแฟครับ สั่งแล้วครับ นี่บรรยากาศภายในร้านกาแฟนะครับ ตรงนี้เป็นห้องแอร์
I'm my name is Gabby.
Gabi
Yeah.
from Philippines.
Yeah. I'm currently teaching in Cagayan City.
Uh, how, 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 how long you come to Thailand?
I've been here for almost four years now.
Four, four years?
Yeah.
Oh, you mean you work in Thailand, right?
Yeah. I look like Thai as well.
Oh.
<laughs> I teach English, I teach math, and you teach accounting.
Oh, very good.
Thailand is a very nice place.
Very nice.
Yeah, the the people is very lovely. The
Mm, you like it?
Actually, yeah, it's relaxing in here, so you can just sit, sit around, talk with your friends, and
yeah, with the Bamboo Cafe or tea. Oh, sorry, is that tea?
if you don't mind, I'll just get my order.
Yeah, it's a very nice place, and the Bamboo Cafe is very nature place. And uh,
เออใช่ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ฮะ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ พบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน อย่าลืมกด Subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ